ต่อค่ะ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานะเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะ กตะปุญญาตา อัตตสัมมาปานิธิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปปาสิปปัญจะวินโยจะสุ สิขิโตสุภาสิตาจะยาวา จาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุต ทารัสสสังคโหอนากุระจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนา อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมสวะนังเอตัมมังคารมุตตมังขัน ตีจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะ อริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัง นิพพานะสัญฉิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกะ ธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวา นะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ สิบสอง ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายัง รัตนังปณีตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยัง วิราคัง อมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมาติ กิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันตริกัญญมารุสมาธินา เตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจสุวัตถิ โหนตุ เยปุคคลาอัฏฐสตัง ปสัทธาจตาริเอตานิ ยุคานิโหนตุ โหนติเต ทักขิเน ยา สุข ตัสสะสาวกาเอ เตสุทินนานิมหาภรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจสุวัตติโหนตุเยสุปยุตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมปิเตปฏิปัฏฐาเอมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงภุชนาภุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจสุวาติโหนตุขีนางปุราณนะ วังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิต ตายติเกภาวาสมิงเตขีนพีชา อวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจสุวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะ นิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนะคันท โพนะมาโรสหพรัมมุนาชิตังอป ชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะ ภควตาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมา ปิตกสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการ ปริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานัคขันติยามาภัพพรูปตายะมาสมโนโนคะรูยะธาตุเมเหอัตนาวะชะเยชะเน เนยาถะอิเมธัมมาอกุสราอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนา อหิตา ยะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยาทะยะถาตุมเหอัตตนาวะ ชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสันธาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินา หิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชวิหะเลยยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตันนา ทสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราทะสุขาวะ หานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโคโยทะกายเยนะสังขะ นะสังยะโมวาจายะอุทะ เจต สาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโน ปะกโรติปุญญังธัมโมหะเว รักขิ ลักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติง คัจ คัจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสะอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมาโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมาโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอส มาโขวิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคัน เฮยยะอปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปภะ ปัปพตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณ มาคัมมะสัพพทุกขาปโมจติโยจะพุท ธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปะ ทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัน จะอัต ทังขิกังทุกขูปสมา คามินัง เอตังโข สรณัง เขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตัง สรณมาคัมมะสัพพะสะ สัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัปปติกังขาอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตี ตัมปะหีนันตัง อัป ปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิถามะ นุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประทานประการฉะนี้แล สิบแปด ชราธัมโมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความกะความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสมิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิสโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายา สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิระโตโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโส ยี่สิบ หันตมยังปฏิทานิคาทายโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโร เตถวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปะ ติอุ ปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวป ปาติกาวินิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกโรตุสังขยังทา ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคราสังโฆ โหตุสมัค โควะอัฏฐายะจะ หิ ตายะจะอัมเหรคตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดหันตมยังมติทา หันตมยังปฏิทานคาทายโยภนามาเส ปุญญสิทานิกา ตัสสยานัญญา นิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจิภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น เทธาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชชะตะเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาทิทัต สัตตาทิทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานะเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā เพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu ขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวร Averā sukhajīvino อยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างๆ เหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เถิด ขออนุโมทนากับ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ